เคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Baby Gaming เนาะก็ห่างหายกันไปนานเลยครับก่อนสำหรับFox Simulator คือที่ผมหายไปนานไม่ใช่เพราะอะไรหรอกผมไปถ่ายคลิปอื่นนะ คือเกมเนี้ยมันไม่ได้อัปเดตแล้วผมก็ขี้เกียจมาฟาร์มแล้วด้วย ผมก็แอบไปเล่นหลังไมค์มาด้วยนะ ทุกครั้งที่ผมจะมารีวิวผมก็ต้องเล่นหลังไมค์ตลอด นี่เลยนี่ ผมไปทำการสุ่มสัตว์นี้มา ได้รู้ไหมมันเป็นระดับอะไร นี่ระดับ legend ด้วยนะ เนี่ย legend ไม่ใช่ legend ดิ limited เนี่ย limited ทั้งนั้นเลย ผมมีเงินอยู่น้อยมาก คือวันนี้ผมต้องไปเก็บลูกอมที่อยู่ด้านที่ตรงเนี้ย เนี่ยตรงนี้ ตรงนี้ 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 ผมไม่ต้องไปเก็บมาประมาณ25อันแล้วก็ ไม้ผมลืมดูไม้ใหม่เลยเผื่อมันมีไม้ใหม่อยู่ เอ้ามันเลื่อนไม่ได้ อ่ะฮะ มันไม่มีอะไรดีเลยเว้ย ร้านเซลล์ก่อน นี่ โอเค แล้วก็นี่ครับผมจะมาสุ่ม Legendary นะครับ มาถึงก็ common เกลือ โอ้เดี๋ยวนะ โอ้ ได้ epic ไหนผมลองสุ่มอ่ะ อันนี้สักอันหนึ่งดีกว่า คือมันแพงมาก โอ้ ว้าวโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ rare มาเว้ย เฮ้ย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 เดี๋ยวขอดูก่อนที่ rare ระดับอะไร ไม่ใช่สิ ดูสิ rare มัน อันนี้ common นี่ rare ดูสิ โอ้วิกัส 16 เคงั้นเอาอันนี้ออก นี่ นี่อ๋อมาเลย common ผมมีวิธีแล้ว ก็คือ นี่ทำแบบนี้ทำแบบนี้ ดวงฟักทองจงสถิต ดวงฟักทองจงสถิตย่า เดี๋ยว เขาใส่เสื้อเหี้ยอะไรของเขามา เฮ้ยเดี๋ยวไม้ของนายมันเท่กว่าของเราเยอะเลยนะเพื่อน ไม้ใหม่เหรอนาย ผมต้องไปดูไม้ด้วยว่าเป็นไม้ใหม่หรือไม้เก่า Legend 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 ลองแต่งบทบาทเพลงสักหนึ่งเพลงกว่า Legend เอ้ย Legend มึงไม่ออกทุกคลิปเมื่อไหร่มึงจะออกเฮ้อ Legend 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 มึงไม่ได้ออกทุกคลิปเมื่อไหร่มึงจะออกฮะ Legend Legend ผมว่า อ๋อ รู้แล้ว ทำไมผมยังไม่ได้สัตว์ Legendary สักที ลืมใส่สัตว์กบหลาม แต่ก่อนที่ไปใส่สัตว์กบหลาม ผมจะให้ทุกคนไปดูนี่ก่อนนี่ โอ้ เนี่ย ต้องมาเก็บนี่ก่อน คูณเพชรทีละ2 2 2 2อย่างรวย โอ้โอ้โอ้ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปฟาร์มแป๊บนึงนะครับทุกคนผมจะพามาดูการเปลี่ยนแปลงดูดิ แบบเรืองแสงแม่งโคตรสวยบอกเลยดู แสบตาชีพหาย โอเคผมจะเก็บตังค์ไว้เยอะๆเลยก็แล้วกันนะ เพื่อที่จะไปสุ่ม ตู้2กับตู้1ตู้2ตู้1ตู้2ตู้1นะคะ ผมจะสุ่ม ทีละฟองของ2ตู้เลยก็แล้วกันนะ โอเคข้ามไปตอนที่ผมไปแมปโอเคครับผมก็ฟาร์มจนเมื่อยมือเลย ได้มา329 31 32 M โอเคนั้นผมข้ามไปแมปฮาโลวีนเลย คือที่ผมบอกว่าผมไม่ไปสุ่ม ไอ้ตรงที่ผม rebirth แล้วมัน หายไปหมดเลยของผมหายไปหมดเลย มันเป็นคลิปล่าสุดมั้งที่ผมลง map จับกบนี้ แล้วก็น่าจะนานแล้วมั้งแหละ ตอนนั้นผม rebirth ไปมันลบไม้ผมไปหมดอันนั้นผมก็น่าตรงนั้น นะผมยังไม่ได้ไปสุ่มเลยเดี๋ยวผมขอตัดไปโอเคมาแล้ว โอเคผมจะสุ่มทีละอันทีละอันอาจจะเสียเวลาแต่ผมจะสุ่มทีละอันทีละอัน โอเคไม่ได้เหี้ยอะไร โอเค ก็เผื่อไปสุ่มมัน3อันเลย โอเคนั้นผมจะสุ่มตรงนี้3อันเลยแล้วกัน ดูดิลดไปโคตรเยอะ ตูมดูที่กูได้ ขอ legendary ได้ไหมคลิปเนี้ย โอ้โห เสียงดังเกินไปไหมโอเค โอ้โห 75M เลยลดไป 88M ของกู โอ้ ได้ Epic เย้ โอเค ครั้งนี้คือการสุ่มครั้งสุดท้ายของไอ้ตรงนี้ วู้ได้ epic มาสองตัวเลยครับทุกคน เดี๋ยวผมขอดูค่าสถานะและก็ status มันก่อน นี่ บวกเยอะกว่าอีกครั้งค่ะนี่อีกนั้นเอามาใส่เลย อย่างเท่มีฟักทองด้วย โอเค ตูมของมัน ลองผมน่าจะหมดกับไอ้ตู้เมื่อกี้แล้วมั้ง เดี๋ยวผมไปดูก่อนว่า epic มันเท่าไหร่ 4.996% ก็มากอยู่นะ แต่อยากไล่ legend น่ะ มันเท่ อือหือ เกลียดลูกกวาดนี่ชิบหายเลยเว้ย ตอนนี้ก็สุ่มแล้วก็ไปฟาร์มมาหน่อยนึงแล้ว ยังไม่ได้ทีอะสุ่มจนจะหลับอีกแล้ว จะหนับบัมพี่จะหลับ ตูมแล กุ้งก่อน legendary ได้โปรด ฟัก โอเคนั้นผม ปิดคลิปที่ อ่ะอีกให้อีกฟองหนึ่ง ให้อีกฟองหนึ่งไม่ใช่สิให้อีกสักสองรอบนี่รอบเหลือรอบอีกรอบหนึ่งถ้ากูยังไม่ได้คือกูจะจบคลิปแล้ว อ่ะคลิปนี้ตอนนี้ได้ common นะ legend จงออกเถอะ โบโอเค หมดสิทธิ์ของมึงแล้วนะ ออกแล้วอ๋อเผื่อไปกด โอเคได้ common โอเคครับ เดี๋ยวไปหาที่ปิดคลิปก่อน โอเคครับถ้าใครอยากเล่น map นี้นะครับก็ มันเป็น map ใหม่ที่ สวยมาก ใช่ฮะ มันเป็นอัปเดตฮาโลวีน ในส่วนในด่านฮาโลวีนเนี่ยมันก็จะมีแบบกล่องเยอะแยะเยอะแยะเยอะแยะมากมาย โอเคครับ หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นที่พอใจของทุกๆคนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนเลยแล้วก็แล้วกัน ก็ขอโทษทีที่ไม่ได้ลงคลิปบ่อยนัก ไม่ใช่บ่อยดิ ก็ขอโทษที่ต้องมาลงคลิปตอนดึกๆแบบนี้นะ บ๊ายบาย